สวัสดีครับบอมนะครับเล่นเป็นหมอนนท์นะครับผม
สวัสดีค่ะ เฟมค่ะพสิตาเพิงคงค่ะ รับบทเป็นทิชาค่ะ
character ก็เป็นคนน่ารัก
เล่นเป็นรุ่นพี่คนสนิทของน้องแพทค่ะ ก็คือจะเป็น character ที่ไม่ได้ไกลตัวมากค่ะ รับบทเป็นที่ปรึกษา เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีความแบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าในเรื่องจะเอาตัวเองรอดไหมต้องไปติดตามดูกันค่ะ
ต่อจากเมื่อกี้ <laughs> ที่บอกว่า character เป็นคนน่ารักก็ก็ตรงกับชีวิตจริงอยู่บ้างครับผมใช่ไหม ตรงไหม
อืมอืมอืม
อืม <laughs> ครับผมก็จะแสดงเป็นแนวเป็นรุ่นน้องครับของหมอเปรมครับก็จะมีบทบาทในเรื่องความรักของหมอเปรมและก็หมอแพท
น่ารักน้องน่ารัก
ก็ถ้าในบทก็จะเป็นแนวว่าเรียบร้อยขี้อายอะไรอย่างนี้
ตัวจริงล่ะ
ตัวจริงก็ขี้อาย
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย <laughs> เราเล่นก็อาจจะอาจจะมีบิดบิดบ้างนิดนึงบิดบทบ้างนิดนึงแล้วพี่เฟรมอ่ะ
ของเฟรมจะค่อนข้างตรงกับ character ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบรุ่นพี่ที่ให้คำปรึกษา แล้วก็แบบเหมือนดูแลน้องๆอะไรอย่างเงี้ยคอยเป็นสาย
อืม
support ค่ะ ไม่ไกลเท่าไหร่
ก็คือปกติก็ support คนอื่นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เป็นสายซับค่ะ
แล้วมีใครมา support บ้างไหมมีไหม
อุ๊ย
มีไหม
ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีหาคู่ค่ะ <laughs> อุ้ยส่งมาตกใจ
เออ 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 ก็ไป Workshop ครั้งแรกก็เราก็จะมี ice breaking กันนะแล้วก็พี่ๆเขาก็ดูเก่งกันมากเลยบอมก็เป็นมือใหม่ไม่ค่อยเก่งก็เลยแบบมีความประมาทนิดนึงพี่เฟรมนี่ก็เก่งมากแบบชำนาญมากครับผมก็พี่ๆเขาก็ช่วยครับผมแต่ส่วนใหญ่จะแกล้ง เนาะโดย
มากกว่า
โดยเฉพาะคนเนี้ย <laughs> แกล้งเยอะ
คิดว่าน้องน่าแกล้งไหมคะ น้องน่าแกล้งมากๆ เห็นไหมพี่เขายังบอกเลยว่าน้องน่าแกล้ง
ทำไมอ่ะ
น้องเป็นเด็กน่ารักค่ะ แล้วก็ความรู้สึกที่ได้เจอทุกคนในวันแรกหลังจาก
อืม
Workshop ก็รู้สึกว่าอันนี้แหละต้องเป็นตัวโดน เพราะว่า <laughs> เพราะว่ามันน่ารักมากๆ
ทำไม
เป็นเด็กน่ารักค่ะ แล้วก็ทุกคนตั้งใจมากตั้งแต่วันแรกเลย เห็นความตั้งใจตั้งแต่ day one เลยว่าทุกคนแบบ all in กับสิ่งนี้มากๆค่ะ
เลี้ยงครับทุกคนก็ช่วยครับเรื่องต่างๆเพราะว่าบอมมือใหม่ไงบอมก็บางทีก็ประหม่าไงเพื่อนพี่ๆก็แบบช่วยกันช่วยกันให้กำลังใจอะไรอย่างนี้แล้วก็เห็นว่า <laughs> เห็นบอมหน้าแกล้งมั้ง ก็เลย <laughs> ชอบแย่ชอบแกล้งอะไรเงี้ยครับผมก็สนุกนะอยู่กับพี่ๆเขา enjoy ครับ
จะเลี้ยงน้องแบบว่า support น้องนิดนึงค่ะเวลาน้องทำผมใหม่ๆมาอย่างเงี้ยวันนี้ทุกคนก็จะแบบหล่อมากหล่อมาก
ฉีดฉีดมาก
น้องเหมือนแอดเวิร์ดเลยวันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ฉีดสุดๆค่ะ
ฉีดมากแล้วก็แบบอันนี้คือไม่รู้จริงใจเปล่านะ
จริงใจวันนี้หล่อจริงอ่ะน้องหล่อไหมคะวันนี้
<laughs> อันนี้ โอ้ขอบคุณครับ
หล่อ
ก็อ่านบ้างก็มีคนชมนะอืมแล้วก็ <laughs> ดีแล้วมีคนชม ชมบ้างก็ได้ <laughs> ชมบ้างก็ได้
โดนแกล้งเยอะแล้ว
ครับผม ก็อ่านก็ชื่นใจมีคนชมก็มีกำลังใจในการ ทำอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็พี่เฟรมเป็นไงพี่เฟรมนี่คนชมเยอะมากนะ
โอ้ยแล้วเราชมบ้างไหมเราชมบ้างปะ
อืม นี่เขาชำนาญ ชมชมแต่ต้องหยุดแกล้งบอมก่อน
โอเคโอเคก็ของเฟรมจะได้ feedback ประมาณว่า เป็นเล่นเป็นคนดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนก็จะคิดว่าเล่นเป็นตัวโกงค่ะแต่จริงๆแล้วคือเฟรมเล่นเป็นคนดีนะคะไม่ได้เล่นเป็นตัวโกงเวลาอ่านคอมเมนต์ใน
อืม
Twitter อยากบอกว่าดีใจมากค่ะแล้วก็บางทีก็จะมีพี่ๆของบ้านเราส่งมาให้อ่านเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบเป็นแบบเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้เราแบบอยากตื่นมาทำงานในทุกๆวันจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้เราตื่นเช้ากันมากๆค่ะ
ครับผม
ตีห้าเนาะอย่างวันเนี้ยตื่นมาแต่งหน้ากันตั้งแต่ตีห้าแล้วพอได้เจอพี่ๆได้เจอคำชมก็รู้สึก
จริง อ่า
เป็นเชื้อเพลิงที่ดีมาก
ใช่ ก็มีบ้างที่พี่ๆเขาถ่ายรูปบอมลงใน X ใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ย เราหน้าตาดีขนาดนี้เลย <laughs> เราเราเคยหน้าตาดีขนาดนี้มาก่อน <laughs> เออเราก็ตกใจนิดนึงแล้วก็เราก็รู้สึกขอบคุณพี่ๆเขาที่ถ่ายรูปมาได้ดีขนาดนี้รู้สึกอืมรู้สึกแบบดีใจมากที่มีรูปดีๆกับเขาบ้างแล้วพี่เฟรมล่ะพี่เฟรมก็รูปดีๆเยอะเลยนะบอมบอมเลื่อนดูก็รูปดีๆเยอะคนชมเต็มเลยใช่ไหมพี่เฟรม
ชอบฉีดมาก
เออฉีดต้องฉีดก่อน
ฉีดจริงก็เฟมก็รู้สึกว่าเหมือนบอมเลยคือเฮ้ยสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่เขาถ่ายดีมากเนาะแบบมีการแบบทำสีเกลี่ยผิวให้ด้วยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม อืม จริง คุณมาก
รูปสวยมากจริงๆ save ไปเยอะมากค่ะ
จริง ก็ฝากซีรีส์พิษรักด้วยนะครับ PoisonousLove นะครับผมก็บอมเล่นหมอนนท์นะครับฝากตัวด้วยนะครับ
เฟมก็ขอฝากซีรีส์พิษรักไว้ด้วยนะคะอยากบอกว่ามันครบรสเนาะสนุกมากๆเหมือนที่น้องๆพูดมาทั้งหมดเลยนะคะว่ามีทั้งดราม่ามีทั้งความรักนะคะแล้วก็ comedy นิดหน่อยด้วย
ครับ
ฝากทิชาไว้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ